สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการอัด VDO ด้วย PowerPoint อย่างง่ายที่ใครๆก็ทำได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะต้องทราบก่อนว่าปกติเวลาที่เราอัด VDO และให้มีหน้าเราด้วยอะค่ะตำแหน่งที่อยู่ใน PowerPoint จะเป็นมุมขวาล่างเท่านั้นนะคะ VDO เราจะอยู่ที่มุมขวาล่างเท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ เราเวลาออกแบบสไลด์ค่ะ ก็เลยต้องเผื่อพื้นที่ว่างตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ มันจะได้ไม่บังเนื้อหาหลักของเรานะคะ กับอีกสิ่งหนึ่งค่ะ คือเราสามารถพิมพ์คำบรรยายใต้ภาพไว้ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นสคริปต์ของเราก็ได้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้ค่ะ มันจะไปปรากฏตอนที่เราอัด VDO ไว้แอบอ่านได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วว่าจะเริ่มอัดนะคะ กดไปที่ slide show ตรงนี้นะคะ slide show ค่ะ แล้วก็ Record Slide Show นะคะ Record Slide Show ค่ะ พอกดปุ๊บนะคะ เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เริ่มจากซ้ายบนนะคะ จะเป็นตำแหน่งของ Record ค่ะ Stop นะคะ แล้วก็ Replay เนาะ Replay คือการที่เราอัด VDO เสร็จแล้วเราก็มาฟังซ้ำนะคะ ถัดไปตรงกลางค่ะ เป็นโน้ตนะคะ ก็คืออันที่เราเขียนไว้เมื่อกี้เองสคริปต์ของเรานะคะ ถ้ารู้สึกว่าโหตัวเล็กจัง สามารถเพิ่มขนาดได้นะคะ หรือว่าลดขนาดก็ได้เช่นกัน ถ้าคิดว่ามันบังเกะกะ เราจำได้ละ เราก็กดปิดไปนะคะ ถัดไปค่ะ ลูกศรกากบาทอันนี้คืออะไรนะคะ มันคือการเคลียร์สไลด์ของเราค่ะ อย่างเช่น เมื่อกี้ที่เรา record ไว้แล้วนะคะ เฉพาะสไลด์นี้เนาะ สมมุติกิฟกดปุ๊บ VDO ที่กิฟ record มันก็หายไปแล้วค่ะ แต่ว่าอย่าเผลอไปกด clear all slide นะคะ มันจะลบทั้งหมดเลยค่ะ คือ PowerPoint นะคะ มันมีข้อดีอันนึงค่ะ ก็คือว่ามันจะอัดเป็นทีละหน้านะคะ ถ้าสมมุติว่าเราพูดผิดแค่หน้าไหนค่ะ เราสามารถอัดใหม่เฉพาะหน้านั้นได้นะคะ หรือว่าวันหนึ่งเราเกิดอยากเติมเนื้อหาเพิ่มสักเล็กน้อยค่ะ เราก็สามารถเติมเฉพาะหน้าใหม่แล้วก็พูดใหม่เฉพาะหน้านั้นได้นะคะ โดยที่หน้าอื่นๆนะคะ ใช้ของเดิมเนาะ อันนี้เป็นข้อดีของการอัดด้วย PowerPoint เลยนะคะ ถัดไปค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือการเลือกไมโครโฟน แล้วก็เลือกกล้องนั่นเองค่ะ สมมุติกิฟมีกล้องอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอากล้องตัวไหนอย่างเงี้ยนะคะ ถัดไปค่ะ มุมขวาล่างนะคะ นี่ก็คือตำแหน่งของไมค์แล้วก็กล้องนั่นเอง จะเห็นว่าตอนนี้ปิดกล้องอยู่ ถ้ากิฟอัดตอนนี้มันจะมีแค่เสียงอย่างเดียวค่ะ ก็แล้วแต่ทุกท่านสะดวกเลยว่าอยากจะให้มีหน้าเราด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้ามีมันก็จะมาปรากฏตำแหน่งขวาล่างอย่างที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ อย่างนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็น laser pointer ค่ะ มันก็จะช่วยให้เราชี้ตำแหน่งได้ง่ายนะคะ กดอีกทีนึงมันก็จะหายไปค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากขีดเขียนนะคะ ชี้ตัวอักษรให้ดูเนาะว่าอยู่ตรงนี้นะนะคะ หรือว่าอยากจะไฮไลท์ให้มันแบบใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถทำได้ค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วปุ๊บอยากลบก็เอายางลบมาลบนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เราสามารถอัดใหม่ได้ด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นเนาะสมมุติกิฟกด Record Slide นะคะ มันก็จะเริ่มนับ 3 2 1 ค่ะ แล้วก็เริ่มอัดสไลด์แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้เหมือนเรากำลังพูดอยู่นะคะ แล้วก็ pause ค่ะ มันก็คือการหยุดชั่วคราวนะคะ สมมุติว่าเราแบบอยากจิบน้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรากด pause ก่อน แล้วก็มากด record ใหม่ มันก็จะอัดต่อเนื่องกันเลยค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติเราอัดสไลด์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากด stop ได้เลยค่ะ stop ก็คือเสร็จสิ้นการอัดของหน้านี้ละ แล้วก็สามารถกดอัดหน้าถัดไปได้เลยนะคะ ก็เริ่มกระบวนการเหมือนเดิมก็คือกด record นั่นเองค่ะ พอเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็กดปิดค่ะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าสไลด์ปกติของเรานะคะ ซึ่ง เมื่อกี้อะค่ะ สมมุติเนาะกิบย้อนกลับไปนะคะ ว่าเราเคยอัดอันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราอยากตัดต่อนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ ใน PowerPoint มันสามารถตัดได้เลยนะคะ ก็เริ่มจากการกดที่วิดีโอของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ไปกดที่ playback ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถ trim ค่ะ trim วิดีโอก็คือการตัดหน้าหลังนิดหน่อยนะคะ อย่างเช่น เมื่อกี้ตอนแรกกิฟอาจจะยังไม่ทันพูดค่ะ หมายถึงว่ากดเร็วไปนะคะ ไม่ทันพูดเนาะก็เลื่อนได้เนาะหรือว่าช่วงหลังค่ะ แบบเราอยากให้มันสิ้นสุดสักประมาณนี้อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถเลือกได้ค่ะ เลือกเสร็จแล้วก็กดโอเคนะคะ มันก็จะปรับใหม่ให้เราเรียบร้อยละเนี่ยนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ถ้าเราอัดเสร็จทุกสไลด์แล้วนะคะ เราจะ export วิดีโอออกไปนะคะ กดที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ไม่เอา save as นะคะ ข้ามไปเนาะต้องกดเป็น export นะคะ export ค่ะ export เสร็จกดที่ create a video นี้นะคะ แล้วก็ไปที่นี่ค่ะ เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาความละเอียดแบบไหนเนาะ Full HD HD หรือว่า Standard ค่ะ ก็แล้วแต่งานนะคะ ถ้าอยากให้ชาร์จ Full HD ก็จะชาร์จแค่ว่ามันจะใช้เวลา Export นาน รวมไปถึงจะใช้ความจำที่ต้องเก็บพื้นที่อะค่ะ เยอะขึ้นด้วยนะคะ พอเราเลือกเสร็จแล้วปุ๊บกด create video เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกิฟจะพาทุกท่านทบทวนขั้นตอนทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเริ่มจากการที่กด slide show นะคะ แล้วก็ record slide show ค่ะ กดเสร็จปุ๊บเราจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็กด record ได้เลยค่ะ หรือว่าจะกดดูโน้ตเป็นสคริปต์ของเราด้วยก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ ถ้าเราทำเสร็จแล้ว แล้วเราอยากตัดหน้าหลังนิดหน่อยนะคะ สามารถกดที่วิดีโอแล้วก็ playback นะคะ แล้วก็ trim วิดีโอค่ะ พอตัดเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยทุกสไลด์นะคะ ก็อ๋อเนี่ยค่ะ แล้วก็เลือกเอานะคะ จุดเริ่มต้นสีเขียว จุดสิ้นสุดสีแดงนะคะ พอตัดเรียบร้อยทุกวิดีโอแล้วนะคะ เราก็จะ export ค่ะ ก็กดที่ create a video นะคะ แล้วก็เลือกเอาว่าอยากได้แบบไหน Full HD นะคะ เท่านี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากๆเลยเนาะ อยากให้ทุกท่านไปลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ